ขึ้นอ่ะอีกคนนึงทำไมไม่มาสักทีละเนี่ย <laughs> เจ๊คนนี้อยู่นานเหลือเกินนะคะ และวิธีการใช้ก็ง่ายนะคะ วิธีการใช้ก็ง่ายมากเลยนะคะ
ค่ะ
อย่างที่เห็นเดี๋ยวภาพให้รอแล้วกันนะคะ
อืม
ค่ะ
ตัวเนื้อครีมเนี่ยเราทาแค่สัปดาห์ละสองครั้ง
ครับ
ล้างหน้าให้สะอาดเลยนะคะ
อืม
แล้วก็ใช้หนานิดนึงเห็นไหมมันเป็นสี
อ่ะ
ครีมสีเหมือนแอปเปิ้ล
เขียวอ่าใช่ใช่
อ๋อแต่ใช้หนานิดนึงนี่นะคะ
ใช้หนานิดนึงนะคะแล้วก็
นี่มาแล้วท่านนี้มาแล้วครับ
เอออ่ะอันนี้คุณแม่แหม่มแม่แหม่มนี่บอกว่าขอบพระคุณมากเลยเป็นแม่ของน้องที่ออฟฟิศนี่แหละเขายอมใช้ให้แต่ด้วยแม่แหม่มเนี่ยนะเจ็ดสิบกว่าแล้ว
อืมค่ะ
อุ้ย
โอ
ปัญหาแกคือที่ด้านบนอ่ะหน้าผาก
้ย
ครับ
ใต้ตาเอยแล้วก็ร่องก้งร่องแก้มนี่แกออกมาหน้ามันเพราะแกผัดข้าวอยู่แต่ขอถ่ายรูปเอาจริงๆอ่ะแล้วก็เออ
เฮ้ยแต่นี้ไม่ต้องไม่ต้อง repair ไม่ต้องอะไรเลยใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ ไม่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 เลยค่ะถ่ายไปถ่ายเองเลย แล้วก็เห็นไหมว่าหน้าแกมันอยู่คือมันทำให้แกดูกลับมาวัยดีขึ้นอ่ะอ่ะมีอีกไหมมีอีกไหมเอามาอีกเอามาอีก
โอ้พี่บู อันอันนี้อันนี้เป็นครีมนวัตกรรมใหม่หรือ
ใช่
เนี่ยอ่ะน้อง
หรือว่าช่วย
ใช่ใช่
ยุ้ยดูดูมือดูมือ
ลดอายุ
อ่านี่นี่
นี่นะคะ
ดูมือน้องยุ้ยนะคะ คือคุณทาอย่างเงี้ย
เนี่ยนี่คนนี้อีกคนหนึ่ง
คุณเอก คุณเอกเนี่ยนะคะ เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปสิลูก
คุณเอกแป๊บเดียว
คุณคุณเอกเนี่ยนะเป็นเป็น messenger ที่ออฟฟิศพี่คืออยากให้พิสูจน์ว่าเขาทาแค่สองชั่วโมง
ครับ
อืม
อืม
นะคะ รอยคล้ำจากแสงแดดรอยหมองคล้ำล้างปุ๊บดูสิ คุณเอกหน้าใสขึ้นเลยอ่ะ
นี่เป็น
อ๋อค่ะ
จะเป็น
ดาราป่ะเนี่ย
จะเป็น messenger เนี่ยเป็นผู้บริหารได้เลยนะ
อืม
เห็นไหมเนี่ยคือแค่สอง
อ๋อ
อืมค่ะ
ชั่วโมงนี่ปัญหาของผู้ชายที่เขามีหน้าหมองคล้ำจาก
ครับ
อืมค่ะ
แสงแดดฉะนั้นนี่เลยนะคะ ก็คือผิวของคุณเนี่ยคุณทาแค่หนาๆอย่างเงี้ย
อืม
ทาหนาๆอย่างนี้ทิ้งไว้ปุ๊บเนี่ยนะคะ แล้วก็ไม่ต้องล้างออกเหมือนมาสก์ทรีทเมนต์ทั่วไปเราต้องนับเวลา
อืม
แต่ตัวนี้มันอ่อนบางอ่อนเยาว์ลูกพี่บูสิบเอ็ดขวบเล่นฟุตบอลหน้าดำพรุ่งพรุ่งนี้มะรืนนี้ต้องไปประกวดนู่นนี่
อืม
ครับ
เราก็ให้เขาทาเด็กก็ทาได้ ฉะนั้นเนี่ยนะคะ
อืม
ตัวนี้มันจะค่อยๆซึมเข้าสู่ผิว และเหมือนกับการบำรุงผิวขั้นพิเศษอะ
โอ้สุดยอดเลยอ่ะ
เหมือนแบบปกติเรากินข้าวทั่วไปก็ทาครีมเช้าเย็น
อืม ค่ะ นี่นะคะ
แต่ตัวนี้เหมือนไปกินแบบว่าแบบมื้อดีๆ
เอ๊ะแล้วแล้วแล้วเราต้องหลายตัวไหมครับมีใช้อะไร
พอกไว้นานปะคะพี่บู
คืนที่
มีเป็นเซตอะไรไหม
คืนที่ทาตัวนี้คือไม่ต้องทาตัวอื่นเลย
อืม
และทาแค่สัปดาห์ละสองครั้ง คืนอื่นคุณ
อือฮึ
อืม
มีอะไรอยู่ที่บ้านคุณก็ทาไปได้ตามปกติ
ครับ
แต่ว่าเราจะมีอีกตัวหนึ่งที่มีอยู่ในเซตของมันคือตัวเซรั่มตัวนี้
ค่ะ
อ่าฮะ
ตัวนี้จะมี hyaluronic acid นะคะพวกร่องแก้มเอ
ก็คือเพิ่มความชุ่มชื้นเติมหลุมลึกร่องลึก
อ ใช่ ฉะนั้นเนี่ยนะเสียดายรูปพี่บูมันเสียไปน้องเขาบอกว่าขออภัยด้วย พี่บูจะมีปัญหาเรื่องรอยแผลเป็นจากสิวเยอะมาก
อืม
ตัวนี้ช่วยเรื่องรอยแผลเป็นจากสิวได้ลุ่มร่องลึกต่างๆ
ค่ะ
แล้วก็
เย็นด้วยนะ
ใช่ไม่โดนแอร์
อืม
เอาโดนแอร์
จ้ะโดนแอร์
อ่ะไหนขอดูหน่อยครับ
ค่ะ
อ่าเนี่ยค่ะ คือใช้ควบคู่กันอย่างเงี้ยแล้วก็กล้ารับประกันเลยว่าหนึ่งหลังจากคุณใช้เพียงครั้งแรกตื่นมาตอนเช้าเนี่ยนะคะอ่าหยดหยดต้องรูปด้วยไหมจ๊ะอ่าเนี่ยทำนิดหน่อย
อืม อ่ะหยดหยดหยด อ่ารู้มา หน้าที่หน้าที่หนึ่งก็คือนี่หน้าที่หน้าที่พี่บูนะครับก็คือเราโลเอ้ยไม่ใช่
พูด
ไม่ใช่
ไม่รู้
ใช่นี่แหละเอออ่ะอีกทีนึงอ่ะหยดหยดอย่างนี้คุณเขาหยดอย่างนี้เวลาผู้หญิงอ่ะเขาหยดแค่เนี้ยอ่าแค่นี้นะคะ
อ่ะอ่ะลองอีกทีอ่ะดูอีกทีดูอีกที อ่ะอ่ะมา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  อ่ะครับ
แค่สองหยดทั่วผิวแล้วก็ทาไปผลที่ได้รับเลยนะคะ
เสกคาถาด้วย
โอ้ยน้ำลายเต็มเลย
ขอให้ขอให้ได้แต่งปีนี้อะไรอย่างนี้
อ๋อ ยังหาไม่ได้เลย
ผลที่ได้รับเลยเอาง่ายๆเลยนะคะ คืนแรกตื่นขึ้นมานะคะ จะดูกระจ่างใสขึ้น
อืม
ครับ
ถ้าใช้อย่างต่อเนื่องรูขุมขนดูแลดูเรียบตรง
อืม
ผิวที่เป็นฝ้าหรือหน้าไม่ใสก็จะแลดูขาวกระจ่างใสอย่างเป็นธรรมชาตินะคะ
อืม
และไม่ต้องไปทรีทเมนต์ที่นู่นที่นี่เพราะเราไม่รู้ว่า
ไม่ต้องไปฉีดไปเติมให้เจ็บตัวทรมานนะอืมค่ะ
คือเราไม่รู้เลยว่าเวลาเราไปนอนหลับตาปุ๊บเนี่ยใครทาอะไรให้เรากี่อย่างเราไม่รู้จริง
ทำอะไรบ้างที่สำคัญมือเขาสะอาดหรือเปล่าบางคนผมเคยไปทำเพิ่งกินส้มตำมาได้กลิ่นเลยส้มตำอยู่ที่มือเนี่ยแหละ
จริง จริงเหรอโอ้จริง
จริง แล้ววันรุ่งขึ้นหลังจะไปทำทรีทเมนต์เสร็จสิวขึ้นอ่ะ
ๆอ่าอ่ามีส่วนมีส่วนเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเขาทำอะไรเขาใส่อะไรเขายังไงได้บ้างนะคะ
อ่า
ค่ะ
ฉะนั้นคุณเนี่ยไม่ต้องเสียเวลาถือว่าเป็น treatment at home นะที่จะทำให้คุณผ่องใส
อีกอย่างหนึ่งอีกอย่างหนึ่งเขาไม่ยอมแบ่งให้เรากินถ้าเขาแบ่งให้เรากินเรามีภูมิเรามีภูมิไง
ฮะ ส้มตำนั่นเหรอ เดี๋ยวฉันพูดกับน้องสองคนจะไปกินมีของกินเลย
เยอะเลยกำลังอยากกินตอนนี้
อ่าอ่าอ่า
ยังกินไม่อิ่มนะคุณผู้ชมค่ะอืม
อ่ะตอนนี้พี่บูครับมีโปรโมชั่นอะไรไหม
เดี๋ยวขอขึ้นเบอร์วิวหน่อยได้ไหมนะคะอันนี้หลายคนเคย
อ่าขึ้นเบอร์ติดต่อพี่บูหน่อยครับ
ค่ะ
เคยเอาไปใช้เอาไปซื้อแล้วถึงขนาดคุณบีที่ภูเก็ตเนี่ยเขาใช้เกือบทุกชุดของ บีไบอัพเนี่ย
อืม
ครับ
เขามาเป็นตัวแทนจำหน่ายชอบืใช้นะคะ
อ ม
อืม
ของเราง่ายๆเลยคือ หนึ่ง ชุดเนี่ยนะคะจาก สามพันสองร้อย บาท
ครับ
ทรีทเมนต์ได้ หนึ่ง เดือนนะคะทรีทเมนต์ได้ หนึ่ง เดือนเหลือเพียง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท แต่จริงๆแล้วอยากให้ได้ซื้อ
อืม
สอง เดือนนะคะสองเดือนก็คือสอง
สองเดือน
ชุดอย่างนี้
ครับ
นะคะ ซึ่งใน หนึ่ง ชุดเนี่ยมันมี สอง ชิ้นเลยนะคะซื้อ
อ่าทั้งน้ำทั้งเซรั่มแล้ว
เออ
อ่า
ก็ตัวที่เป็นแอปเปิลด้วย
ใช่ ใช่สองชุดนี้นะคะจาก หกพันสี่ร้อย บาท วันนี้พิเศษถ้าซื้อ สอง ชุดคู่กัน ให้เหลือชุดเพียง หนึ่งพันห้าร้อย บาท แล้วก็แถมฟรีนะคะ เป็นครีมกันแดด อย่างที่คุณหมอพูดเมื่อกี้ครีมกันแดดตัวนี้เนี่ย
อืม
เอส พี เอฟ ถึง ห้าสิบ
ห้าสิบ
เมื่อกี้
อืม
ไปทะเลได้
เมื่อกี้คุณเท่าไหร่นะหก
คูณหก
อืม
สามร้อยสามร้อย
หกชั่วโมงห้าหกชั่วโมงอ่านะคะ
อ่าครับ
ตัวนี้ข้อดีของมันก็คือเป็นซิลิโคน base ด้วย ใครที่เป็นสิวอย่างคุณหมอบอกว่าครีมกันแดดควรหลีกเลี่ยงสิว อันนี้ก็อาใช้ได้บ้างนะคะ
อืม
แล้วก็เนี่ยเห็นไหม เนี่ยปุ๊บเห็นไหม
อืมค่ะแต่งหน้าได้เลยนะไม่ต้องทารองพื้นก็ได้ใคร
นะคะตัวนี้จะไม่มัน อ่ามันจะเป็น
ไม่ต้องไม่ต้องเลย
คุณผู้หญิงที่แต่ง
base เป็นอะไร
อ่ามี
หน้าอืม
เลยนะคะอ่าสายโฟนอินอ่ะว่ามาเลย
มีสายโฟนอินครับพี่บูอ่าลองคุยกันหน่อยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ฮัลโหลค่ะ
ครับ
สวัสดี
สวัสดี
คุณอะไรครับ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ เอ่อเห็นคุณบูใช้อะค่ะ อันนี้ถ้าคือมีปัญหาเรื่องฝ้าน่ะนะคะ
ค่ะ
ครับ
ทำงานแล้วทำงานแบบตากแดดประมาณหกถึงเจ็ดชั่วโมงคืออยู่ไร่อะค่ะทำไร่อยู่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วทีนี้มันจะมีจุดฝ้าเป็นกะกะแล้วก็จะมีรอยไหม้แดดอะค่ะ
อืม ปกติใช้ครีมกันแดดบ้างไหมคะ
เอ่อเพิ่งมาทาช่วงหลังๆอะค่ะ แต่ก่อนหน้านี้ก็ใช้ครีมทั่วไปอะค่ะ
ใกล้
ตามท้องตลาด
จริงๆแล้วเนี่ยครีมกันแดดเนี่ยเป็นส่วนสำคัญมากเพราะแดดเนี่ยหนึ่งนอกจากทำให้เราหมองคล้ำแล้วเป็นฝ้าแล้วยังทำให้เราเหี่ยวย่นได้ด้วย
ๆครับ ถูกต้อง
ฉะนั้นเนี่ยนะคะ
ค่ะ
วิธีที่คุณเป็นเยอะขนาดนี้แล้วเนี่ยนะคะใช้ครีมทั่วไปตอนนี้ถามว่าดูแลได้ไหมดูแลได้ในระดับหนึ่งแต่ตัวนี้เท่ากับเป็นการฟื้นฟู
อืม
เป็นการที่ไปช่วยให้เป็นพิเศษ
ค่ะ
แค่รับประกันนะว่าคุณเอาไปทาแค่สองครั้งคืออาทิตย์ละสองครั้งคุณ
ค่ะ
ครับ
จะรู้สึกได้เลยแล้วคุณไม่ต้องบอกใครแถวบ้านว่าคุณใช้นะแค่สักอาทิตย์เดียวเขาจะทักคุณเลย
อ่า
ปล่อยเขาทักเองว่าไปทำอะไร
ว่าเฮ้ย ทำไม
เออ
มา
อ่าหน้าดีขึ้นอะไรดีขึ้นแล้วก็ค่ะ
แล้วเอ่อเอ่อแล้วต้องใช้ทั้งเซ็ตไหมคะคุณบู
ก็มันเป็นกล่องอย่างนี้อยู่แล้วอะค่ะคือเราให้พิเศษซื้อหนึ่งแถมหนึ่งอยู่แล้ว
อืม
ก็คือจาก สามพันสองร้อย บาทเหลือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท แต่ถ้าแนะนำแล้วอยากให้ซื้อคู่กัน สอง เดือน เพราะว่าจะได้ครีมกันแดดตัวนี้อย่างที่บอกว่า เอส พี เอฟ ห้าสิบ
อืม
ค่ะ
คุณออกไร่ออกสวนเนี่ยรับรองเลยว่ามัน
อืม
สบ บายเลย
จะชะลอที่อันใหม่มันจะเข้ามาอันเก่าก็ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ อันนี้อันนี้คุณอะไรนะครับ
กัลยาค่ะ
คุณกัลยาอยู่จังหวัดไหนครับ
ค่ะ
ปราจีนบุรีค่ะ
ปราจีนนะครับอ่ะคุณกัลยาครับวันนี้โทรเข้ามาร่วมสนุก
ปลาจีนนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
กับเรามีหนังสือที่ระลึกจากสำนักพิมพ์
อันไหนดี
People Media ด้วยให้เลือกครับ
อ่าเลือกเล่มไหน
อ่ะเล่มไหนค
ระหว่าง
ดี
ะ
กินอยู่อย่างสง่ากับเบาหวานฉบับเทพเอาเล่มไหนดีครับ
เออเอารูปไหนก็ได้ค่ะ
เล่มไหนก็ได้น้องน้องอ่ะพี่บูเลือก
อ่ะเล่มไหนก็ได้นะ
กินอยู่ไหม
ให้
สีชมพูดีค่ะ
อ่า
พี่บู
อ่า
เอาสีชมพู
เอาเบาหวานฉบับเทพ
ฉบับเทพ
นะครับอ่ะขอบคุณคุณกัลยามากนะครับ
สีชมพูสีชมพู
ค่ะ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่ะพี่บูต่อครับต่อโปรโมชั่นต่อเซตกันต่อ
ค่ะ อย่างที่บอกนะคะ เอามาอีกทีว่า หนึ่ง กล่องเนี่ยจากสามพันสองร้อย
อืม
บาท เหลือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทซื้อสอง
อืม
กล่องอย่างนี้คุ้มกว่า เพราะมันได้ สอง เดือนนะคะได้ทันทีกันแดดมูลค่าถึง
อืม
หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะ
ค่ะ
โอ้โห
แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย คือไม่ไม่ได้ตั้งใจว่าอยากจะมาขายอะไรมาก อยากจะมาคุยกันมากกว่าฉะนั้นก็คือให้แค่
ครับเรื่องสุขภาพ
สิบห้า สายเท่านั้นเพราะลดเยอะมาก
อ๋อ
ลองโทรไปสอบถามได้นะคะ
อืม
ที่ ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด เก้า เจ็ด แปด ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า ห้า และ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ แปด ศูนย์ หก หก นะคะ
อืม
จัดส่งฟรีทั่วประเทศ แล้วก็เก็บเงินปลายทางด้วยนะคะแล้วก็เดี๋ยวอีกสักครู่นึงถ้าเกิดว่าคุณดูรายการนี้จบ
โอ้ดีฮะ
สี่โมงเย็นถึงสองทุ่ม
อ่าขึ้นไหน
ลูกทุ่งเน็ตเวิร์กนะคะ ฟังสดๆกันได้ขอเพลงที่นั่นได้
อ่า ไปคุยใช่ไปขอเพลงได้อีก
ใช่แล้วก็รายการตัวเองด้วย แปดโมงถึงสิบโมง แต่ว่าตัวนี้กล้ารับประกันจริงๆนะคะ ใครที่มีความรู้สึกท้อแท้ไม่ว่าจะ เอ๊ะ ฉันทำยังไง ฉันอยากสวย ฉันอยากเปล่งปลั่งเหมือนเธอ
ค่ะ
ก็อยากให้คุณลองใช้
ปรึกษาพี่บูได้อ่ะเรากลับไปนั่งคุยกันต่อ
ใช่ อ๋อไปมา
มาครับมาตอนนี้เรายังเหลือเรื่องของการดูแลสุขภาพเพิ่มเติมอีกพี่บู
ค่ะ ค่ะ ค่ะว่า
อ่าตอนนี้นะครับนอกจากพี่บูเนี่ยอ่าบำรุงด้วย
จ้ะ
บี ไบอัพแล้วแล้วสุขภาพกายนะเมื่อสักครู่บอกผมว่าทำอะไรบ้างนะ
ค่ะ อืม ก็เอาทุกอย่างเลยใช่ไหมหนึ่งเลยเป็นเจ้าเป็นพิธีกร
อ่า
ค่ะ
อ่า
สองเป็นดีเจ
ใช่
สามเป็นเจ้าของกิจการทำบิวอิน
อืม
ครับ
แล้วก็บีไบอัพแล้วก็มีร้านน้ำปั่นเพื่อสุขภาพห้า
อ
โอ้
อย่างทั้งหมด
ืม
แล้วดูแลสุขภาพยังไงนะที่บอกผมเมื่อสักครู่
คือจริงๆแล้วเนี่ยกินผลไม้ที่มีสารต่อต้านอนุมูลอิสระเยอะๆ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นอันนี้ไม่ใช่ว่าของนอกและจะดีเสมอไปแต่บลูเบอร์รี่เนี่ย
อืม
อืม
มันมีสารต้านอนุมูลอิสระเยอะๆคือ
อืมบลูเบอร์รี่นะคะ
คนไทยก็น่าจะกินง่ายลองกินให้ได้สัปดาห์ละสองครั้ง
ค่ะมีสายโฟนอินพี่บู
อืมอ่ามา
อ่าพี่บู
ค่ะ
แล้ว
มาครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เออสวัสดีคุณหมอกอล์ฟน้องยุ้ยและคุณบูครับ
ครับสวัสดีครับ ใครเอ่ย
สวัสดีค่ะ
อันนี้ใครนะครับ
อ๋อวินัยครับ
อ๋อพี่วินัยสวัสดีนะครับ
อ่าคุณ
ครับได้
อ่าวันนี้
วินัย
ดูที่คุณหมองานวิจัยมา
พี่วินัย อ่าได้ดูใช่ไหมครับ
อ่าเมื่อกี้ได้ดูไหมคะที่เราคุยไป
จะฝากเอ่อเกี่ยวกับชาเขียวก็เห็นเห็นบอกว่าดีมากเลยลองลองหาข้อมูลดู
ต้านอนุมูลด้วยนะพี่ชาเขียวอ่ะ
ใช่ชาเขียว
ชาเขียวนี่บอกว่าดีมากๆเลย
ใช
ใช่
อ่า
่
อ่า
โอเค
พี่วินัยครับปรึกษาพี่บูได้ด้วยเรื่องของฝ้ากระได้ด้วยนะครับ
ครับ อ๋อเออเคยได้ข้อมูลมาว่าถ้านอนแต่หัวค่ำแล้วตื่นเช้าเนี่ยนอนสักสามทุ่มอะไรอย่างเงี้ยแล้วตื่นเช้านี่จะทำให้แก่ช้านี้
ถูก
มีมีท่านไหนมีประสบการณ์ไหมครับมันจริงไหม
โอ้แต่จริงๆนอนดึกนะแต่ว่าจริงๆแล้ว
อืม
biological clock ของเรา
อืม
นะครับนาฬิกาชีวิตเนี่ยนะครับเขาบอกให้นอนเนี่ยไม่เกินห้าทุ่ม
อืม
อืม
แล้วตื่นเนี่ยต้องตื่นช่วงประมาณไม่เกินตีห้าตีสามถึงตีห้าจะเป็นช่วงที่ลมปราณเนี่ยมาถึงอวัยวะปอด
อืม
อืม
ปอดของเราเราตื่นเช้าเนี่ยนะครับปอดเราได้รับอากาศบริสุทธิ์นะครับแล้วก็มีความเป็นผู้นำได้ดีกว่าคนที่ตื่นสาย
อืม ถูก
ไม่เกินห้าทุ่มเลยครับ
ใช่ครับไม่เกินห้าทุ่มเพราะว่าหลังจากนั้นเป็นช่วงเวลาการทำงานของถุงน้ำดีแล้วก็เป็นช่วงเวลาของตับครับคือเราต้อง
แล้วตื่นตีห้า
ค่ะ
นอนหลับและพักผ่อน
อ๋อเป็นนาฬิกาชีวภาพใช่ไหมครับ
ใช่ biological clock นาฬิกาชีวิตนะครับสามารถ
อ๋อ เป็น อิงอิงกับทางวิทยาศาสตร์ด้วยใช่ไหมฮะ
อลอง search ดูได้ อะไรนะครับ
อิงอิงกับทางวิทยาศาสตร์การแพทย์ใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับ
ค่ะ
อ๋อครับ
แล้วก็อย่างเช่นอ่ะอีกอย่างหนึ่งที่เขาบอกอย่างเช่นตอนช่วงเก้าโมงถึงสิบเอ็ดโมงนะครับเป็นเวลาการทำงานของม้ามเ
อืม
อืม
ขาให้พูดน้อยๆแล้วก็ให้พยายามไม่เครียด
อ๋อ
อ่า
เธอเคยพูดน้อยไหม
ไม่เคยเลยรู้ไหมพี่บู
เออนั่นน่ะสิ
อ๋อเอ๊ะมันมันจะคล้ายๆ
มันส่งผลอะไร
ฉันไม่เคยพูดน้อยเลยอ่ะ
ทางทางแพทย์แผนจีนหรือเปล่าครับ
พอ พอเก้าโมงถึงสิบเอ็ดโมงเนี่ยเราพูดเยอะเนี่ยม้ามจะชื้นส่งผล
เออเหนื่อยไหม
อ่ะ
ให้น้ำหนักตัวขึ้น
อ๋อเหรอโอ้
อืม
นี่ไง
รู้สึกจะสอดคล้องกับทาง
โอ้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 
จะจะหิวเร็วขึ้นละยังไม่เที่ยงสิบเอ็ดหิว
แพทย์แผนจีนด้วยใช่ไหมครับ
อะไรนะครับพี่วินัย
ละอะไรอย่างงี้
ครับคล้ายๆทางแพทย์แผนจีนใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ
อ๋อแต่แต่ก็สอดคล้องกับทางแผนปัจจุบันด้วย
แล้วก็ช่วง สิบเอ็ดโมงถึงบ่ายบ่ายโมงเนี่ยนะครับก็ห้ามเครียดเพราะว่าเป็นช่วงเวลาการทำงานของ
ฮะ
หัวใจเพราะฉะนั้นใครที่ โรคหัวใจวายก็มักจะเกิดตรงช่วงเวลานี้แหละ
อ๋อตายละ
ครับ
อืม
งั้นเดี๋ยว
อ๋อ
นะครับ
ฉันจะเอาไปพูดในรายการ
ครับ
อ่าพี่วินัยครับรับหนังสือเล่มไหนดีเคยได้เล่มไหนไปแล้วยังเหลือ
อันไหนคะ
ให้คุณหมอเลือกให้ก็ได้ครับ
เอ่อ เคล็ดลับทำธุรกิจนมสดกับกินอยู่อย่างสง่าพี่วินัยเคยได้สองเล่มนี้หรือยังครับ
อ๋อก็เป็นขอเป็นกินอาหารอย่างคุณสง่าก็ได้ครับ
กินอย่างสง่า
อันนี้กิน
เพราะว่าเคย
นะครับอ่า
อยู่อย่างสง่านะคะ
ติดตามเคยติดตามท่านเป็นนักโภชนาการที่
ใช่แล้วจะได้ดูเรื่องของการกินที่ถูกวิธีแล้วก็เรื่องของนาฬิกาชีวิตอาจจะมีแซมๆไปบ้าง
มีความรู้ดี
ค่ะ
ค่
ครับคุณ
นะครับ
ะ
คุณหมอคุณหมอครับ
ขอบพระคุณมากครับพี่วินัยครับ
ขอบคุณค่
ครับ
ค่
สวัสดีครับ
ะ
ะ
เห็นไหมครับรายการเราก็มีแต่คนรักสุขภาพ
จริงเดี๋ยวนี้ต้องดูแลสุขภาพ
และ จริงๆนะพี่บูมาเนี่ย
ค่ะ
สาวๆหลายคนนะครับจริงๆแย่งกันจะมาโทรแ
ค่ะ
อืม
อ๋อ
ต่ตอนแต่ตอนนี้นี่ชายหนุ่มแย่งมาได้ก่อน
ไม่พี่จะบอกอย่างที่เขาบอกเมื่อกี้ว่าการที่นอนเร็วดีนะเมื่อก่อนคือพอห้าทุ่มเที่ยงคืนเราเราติดพอติดแล้วเรารู้สึกในตอนเช้าเราไม่สวยอะแต่ถ้าเรา
ครับ
ใช่
นอนเร็วหน่อยเนี่ยเราจะสวย
ค่ะ
และชาเขียวอย่างที่บอกพี่กินทุกเช้าเลยนะแล้วคนญี่ปุ่นเนี่ยอยากจะบอกว่าเขาไม่ทานชาเขียวเย็นนะคนไทยเนี่ยทานชาเขียว
อืม เพราะ
ชาเขียวเย็น
เย็น
ทำไมครับพี่บูทราบไหม
จริงๆแล้วคุณรู้ไหมว่าทานชาเขียวร้อนชาเขียว มันมีคุณค่ามากกว่าชาเขียวเย็นเยอะมากเลยใช่ไหม
ครับ ใช่
เออจริงๆพี่ทานชาเขียวร้อนนะไม่ทานชาเขียวเย็น
ก็คนไทยทานแต่น้ำเย็นเวลาที่เรารับประทานอาหารมันๆนะครับน้ำร้อนจะไปหรือน้ำชาร้อนๆเนี่ยจะไปล้างคราบใน
อ่า อ๋
อืม
ท่อในหลอดหลอดเลือดหรือว่าในลำไส้แต่พอทานของเย็นปรากฏว่ามันไปเกาะมากขึ้น
อ อืม ค่ะ ค่ะ
อืม
อ๋อ
ก็เลยเสี่ยงต่อโรคหัวใจ หลอดเลือดเนี่ยนะครับมีการอุดตันด้วยไขมันหรือด้วยคราบต่างๆได้
อืม
เออนั่นน่ะสิ
อ่าใช่ไหม
ค่ะ
ค่ะอืม
ครับ อ่าพี่บูครับมาถึงช่วงท้ายของรายการแล้วนะครับ
ว่า ค่ะ
ค่ะ
ยังมีโฟนอินอยู่ใช่ไหมครับดีจังเลยงั้นพี่บูครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ใครเอ่ย
เอ่อพี่ดาค่ะ
ใครนะครับดังนิดนึงครับ
ธิดาค่ะ
คุณธิดา
พี่ดา
คุณธิดา
สวัสดีนะครับคุณธิดาจังหวัดไหนครับ
กรุงเทพค่ะ
คุณธิดาครับปรึกษาพี่บูได้เลยครับ
ค่ะเออจะปรึกษาเรื่องเอ่อเอ่อใบหน้าเนี่ยค่ะ เป็นคนที่รูขุมขนกว้างมาก แล้วก็
อืม
ครับ
มีกระ
ค่ะ ค่ะ คนรูขุมขนกว้างส่วนมากจะกลุ้มใจเวลาแต่งหน้าแล้วมันไม่สวยใช่ไหมคุณธิดา
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ใช่ แล้วก็มีความรู้สึกว่าแบบว่า เอ้ย ผิวเราไม่กระชับคือรูขุมขน
ค่ะ
ค่ะ
กว้างเนื่องจากว่าแบบว่าแสงแดดด้วยแหละ
อ่า
อืม
คนไทยแล้วเหงื่ออะไรเอ่ยอะไรเอ่ยอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
แล้วถามว่าถ้าเราอายุเยอะแล้วจะทำให้มันเรียบสนิทเลยเนี่ยอาจจะเป็นไปได้ยากแต่ว่าตัวนี้เนี่ยอย่างที่บอกว่ามันมีหลายๆตัวส่วนประกอบอย่างเกรด
ครับ
A นะคะ ที่คุณใช้แค่เพียงคืนแรกกล้าให้พี่ทาซีกนี้นะ พี่เคยพิสูจน์นะ แล้วซีกนี้ไม่ทาตื่นขึ้นมารู้สึกได้เลยว่าเอ้ยข้างนี้มันดูเนียนยกกระชับขึ้น
อืม
อืม
แล้วพอหลังๆเลยเนี่ยจะรู้สึกได้เลยว่ารูขุมขนคุณจะแลดูเล็กลงได้จริงๆนะ
อืม
ใช่แล้วก็ล้างหน้าอย่างดีนะครับถ้า
อืม ใช่
ค่ะ
กระชับรูขุมขนต้องใช้น้ำเย็น
ใช่ใช่ต้องใช้
อืม
น้ำเย็นจะช่วยด้วยนะครับ
น้ำเย็น
แล้วก็ต้องล้างหน้าให้สะอาดด้วยนะคะ
ใช่ ค่ะนะคะ
ครับอย่าไปล้วงแค่แขกเกาสิวนะครับเพราะว่า สาเหตุของหลุมสิวส่วนหนึ่งก็คือรอยเก่า
อืม อืมชอบบีบเนาะเราชอบบีบอะมันมันมันอะเออ
รอยแผลเป็นอ่ะ
อืม
ฉะนั้นรอยแผลเป็นเนี่ยจริงๆแล้วสิวถามว่าหายช้า ไม่เท่าหายช้าเท่าอีรอยแผลเป็นนะ
โอ้จริง
เออ
อยู่ที่มือเราด้วยน้องยุ้ยก็เป็น
จริง ฉะนั้นน่ะตีกระจกให้มันเห็นกระจกแล้วฉันบีบตลอด
นะครับ งั้นก็ขอบพระคุณคุณธิดามากแล้วก็วันนี้เรามีหนังสือนะ
ค่ะ
เล่มไหนดีคะอันนี้เหรอ
ครับ เคล็ดลับ ทำธุรกิจนมสดให้กับ
ธุรกิจนมสดนะคะ
ค่ะ
พี่ธิดาด้วยนะครับอย่าลืมฝากชื่อที่อยู่ให้กับทางหลังไมค์เราด้วยนะครับ
ค่ะ
ค่ะ และถ้าพี่ธิดาสนใจอย่าลืมโทรไปสั่งข้างหลังข้างล่างได
ขอบ ใช่ ขอบพระคุณมากนะค้รับสวัสดีครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับพี่บูครับ
จ๋า
มาถึงช่วงท้ายของรายการแล้วผมก็
ค่ะ
ว่า
มีหนังสือคุณหมอสตอรี่
อืม
อ่า
ที่ระลึกของรายการเนี่ยมอบให้กับพี่บูด้วยนะครับขอบคุณครับ
อ่า ได้เลย ขอบคุณค่ะ
แล้วก็ขอขอบพระคุณอย่างยิ่งที่มาเป็นเกียรติเป็น
ค่ะ
เกียรติเกียรติ
เกียรติ
อ่า
เป็นเกียรติ
อ่าในรายการของคุณหมอสตอรี่นะครับ
เกลียด
<laughs> คือเราจะไม่เกลียดกันถึงแม้ว่าเราจะมีการกัดกันเล็กน้อยใช่ไหมครับ
ค่ะ
นะครับขอบพระคุณครับ
ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ขอบคุณค่
ที่พลาด
ค่
ะ
ไม่ได้นะครับวันนี้ต้องขอบพระคุณเสื้อผ้าสุดหล่อหล่อไหม
ะ
ค่ะ
อ่ะหล่อต้องชมว่าหล่อ
ฮะ เอาพูดความจริงนะ
หล่อ
เสื้อเขาหล่อ
เสื้อหล่อนะจากร้านมิกซี่ยูเนียนมอลล์นะ
เออ อ่
ค่ะ
ครับชั้น เอฟ
า
สอง นะครับติดกับธนาคารกสิกรนะครับเบอร์พี่หมูนะครับศูนย์
อ่า
แปด สาม แปด สอง ศูนย์ หก หก หนึ่ง หนึ่งแล้วก็อาจารย์ใหญ่ครับ
ค่ะ
นี่วันนี้มาอยู่มุมนี้อาจารย์แซมของเรา
นี่ สวัสดีค่ะอาจารย์
อาจารย์
นะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
แซม
สาม บี Scientific ครับศูนย์
ค่ะ
สอง สี่ แปด เจ็ด ศูนย์ ห้า ศูนย์ ศูนย์ ถึง สอง นะครับ
อืม
อืม
ขอบคุณหนังสือดีๆจากสำนักพิมพ์ People Media นะครับแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ก็ ขอบคุณพี่ช้างพัสวัตรแล้วก็ขนมลาดู
ค่ะ
ค่ะ
ของ
ค่ะ
เจนสวีทด้วยครับ
ค่ะของน้องยุ้ยก็ขอขอบ
อืม ค่ะ
จากร้าน Orange นะคะโรบินสันบางรักข้างหลังโรบินสันบางรักนะคะค่ะ
ครับวันนี้เวลาหมดหมดเวลาแล้วนะครับเราสามคนลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ